สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน หากระทรงลงทรงเลงมาแต่สวยหนา <laughs> พี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังแต่งกันอยู่ของกินเนาะพี่น้อง ยังบ่แล้วแม่น้องกิ๊กยังทอดปลาอยู่พี่น้องเอ้ย แม่น้องดำก็ยังตักแกงพี่น้อง เพิ่นยังบ่มีมือไหวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นยังคาตักแกงพี่น้องเอ้ย เจ้แล้วก็มาเลยพี่น้องแม่ตาก็มา บ่าวมีก็มาแล้วโอ้ยเมื่อวานนี่เสียดายเจ้าบ่มาเฮ็ดน้ำกระปุ้นแต่ว่าเจ้เฮ็ดกระแซบคือกัน เจ้เฮ็ดกระซีมือบ่ตก บ่ได้ย่องเจ้ได้นี่นะไผก็ว่าแซ่บได้ขนาดว่าเจ้หนวดยังยกโป้เลย เจ้หนวดก็บอกว่าแซ่บว่าซั่นยกโป้เลย พี่น้องอันนี้เป็นอาหารการกิน อาหารการกินกำลังจัดเตรียมจัด อันแต่งผ้าขาวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็น ต้มไก่เออแกงไก่แล้วก็มี แกงขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย ไก่แกงขี้เหล็ก
แค่ผ่าแหละ มามา ไปเปิดเปิดใส่จาน
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง
โอ้ยมันหลายจานมันสิเหลือกระโต ถ้าสิว่าอะไรกะแนวกินเนี่ยมันสิเหลือ
พากันไปนั่งยังอยู่พุ่นนะบ่
มันปัดซองลงสิเลขมันอะใส่
หากัดสวยหนาล่างหนาแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สิขึ้นอยู่จังหน่อย
กูหิวข้าว
หิวข้าวเลย หิวข้าวก็ไปกินก่อน
ต่างเป็นว่ะ
ไปกินก่อนพระก็ได้
บอบอ อ่า
<laughs> ถ่ายปะปะสั้นก่อนวะ
บ่ย่าน ฟังจังหนึ่งก็เป็นแต่หัว
<laughs>
ฟังจังหนึ่งก็เป็นแต่
ในเซฟเฟซจ้ะนะ
ต้นต้นเข้าเด้อ
อ้าว ป้าเถอะสุดแต่ไปถ่ายคลิปอันว่า
จะมีเฟซแต่เขาคอเฟซเจหนวดอยู่
ไปสัมภาษณ์หากับมาขอเฟซพี่น้อง หากับมาขอเฟซเจหนวด น้องขอดก็นั่งพอ ตอนนี้หากะว่างเวียกพี่น้องเอ้ย หากะแล้วเนาะเฮาก็ จะว่าหากะมาแต่อาบน้ำสวยหนาพี่น้อง จัดแต่งเตรียมอาหารพี่น้อง เราจะขึ้นไปเบิ่งว่าเทิงเฮือนมีไผแหน่คือมีแต่เด็กๆแท้พี่น้อง อ้าวน้องอึ่งน้องดำพี่น้องเอ้ยจักลอยมาแต่ใส่น้องดำไผไปเอาน่ะ บ่ ฮะ
สบายป่ะลูก
โอ้อันเนยก็ลอยขึ้นมากินข้าวอยู่เทิงจีอันเนยก็ได้ กินย่อยต้อย เออ โอ้อันนี้เพิ่นจัดแต่งอาหาร
ผ่าแล้วค่ะหน่อไม้
ปรับกล้องใส่ ปรับกล้องใส่เพื่อให้เห็นหน้า
มาย่าง
ปรับกล้องใส่เพิ่นนะเพื่อให้เพิ่นหน้าขาวออกจักหน่อย เป็นน้ำกล้องเฮานี่แหละหน้าเพิ่นจากสีดำๆพี่น้องเอ้ยตัวจริงหน้าเพิ่นก็ขาวอยู่ดอก
บ่แม่นบ่มีครีมทาบ่
พี่น้อง อันก็เฮาสิย่องก็เฮาเฮาเห็นมือมีดนั่นผ้าในมือดอกพี่น้องเอ้ยเฮาก็ย้าน <laughs> เฮาก็ย้านดอกพี่น้องเห็นผ้าในมือดอกพี่น้องเอ้ย
ผ้าผ้ากระดวงมักใหญ่
พูน ผ้ากระดวงบักใหญ่ว่าซั่น
บ่ได้แล้ว
ใส่แมสใส่หยังกันเนี่ยเนาะอืม เพิ่นมาแต่บ้านไกลเพิ่นก็สิใส่แมสพี่น้องเอ้ย
บ้านใกล้ใส่ก็ได้ได้ อยู่กับบ้านใกล้ใส่
เป็นยังมันจะมือเป็นไง ติดเลยเด่นมันโอ้
ใส่บาตรอยู่เทิงเฮือนบ่ เออ จะหน่อยจังสิขึ้นไปดอกเฮา
เอามามิ พ่อสำนัก
ซอยกันแต่งอยู่ครัวกินไปน้อง แม่น้องอเนยเพิ่นกันเนี่ย
สบายดีพี่น้องมาแต่ง
เฮ้ยคือบ่ใส่จานใหญ่บ่
กันบ่เด็กคนนี้ละร้อยพอดีน้ำเด้
เออ
ให้แม่น้องกิ๊กตักน้ำแน่น้ำกระปุดแน่
ตัดแล้วบ่ อืม
แกงอันนี้ว่านะจ๊ะ
เออ ละสาวคำพันธ์มาแล้ว เออ
ข้าวตัวนั้น
ขึ้นไปเบิ่งเทิงเฮือนก่อนพี่น้อง เฮาสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งอยู่ เทิงเฮือนเนาะหรือว่าอันผู้แหละพอ
หลีกทางในตีเลย
มาสนีป่าบ่ มาแล้ว น้องตอนนี้กำลังอัน ตักบาตรเนาะพี่น้องเนาะตักบาตรอยู่เทิงเฮือนเลยพี่น้องเลยเพราะว่ามีพระองค์หนึ่ง เฮาบ่ได้มุ่นหลายพี่น้องคือว่าเราอยู่บ้านไผบ้านมันเนาะก็เลยบ่ได้ไปมุ่นเพิ่นก็เลยมีแต่พระในบ้านเฮาองค์เดียว พ่อน้องใหม่ เท่าแม่ <laughs>
สบายดี
พี่น้อง ใส่ตักบาตรแล้วแหละ เออ กำลังเรียนเรียนกันเข้าใส่พี่น้องเลย ยายเงิงใส่แล้วบ่ ใส่บาตรพี่น้องตักบาตรจัดน้ำ ขึ้นเฮือนใหม่ เพิ่นยายเงิงมาค้ำมาคูนเฮือนใหม่พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเป็นเพื่อนใหม่น้องสาวแล้วมัน
แม่น มาค้ำมาคูนพี่น้องเอ้ย
มากลับมาคูณน้องสาว
<laughs> ค้ำคูนเฮือนใหม่ก็ขอให้เฮงๆรวยๆคือพี่น้องอวยพรให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเงินไหลมากันทองไหลมาเนาะ กำลังตักบาตรพี่น้อง อยู่ตาราง
เอาใส่จานนะลูก
ท่านผู้ชม
โดย
มาเบิ่งเด้อ
แม่น
<laughs> เอ้ยมางานขู่เลยมื้อนี้ งานขู่เลยเด้อมื้อนี้เด้อ
จ้า
สีงามเนาะสีเสือเฮามักมักสีแบบนี้ มักสีฟ้าบ่เห็นติรถก็ อันซื้อสีฟ้ารถก็ได้
เสือตัวงามๆเห็น
แม่น
เสื้ออันนี้คนเลวใส่บ่ได้ เอาก็บอก เสื้อคนดี
เออ บอกโลกให้รู้ กูคนดีเข้าใจไหม
รถแห่ตำเตี้ยมาแต่บ้านไหนดิ บ้านนั่นก็
สู
มายืนเฮียงกันเบิ่งหน่อยดู
สูซื้อเลวสบมันว่าของได้นะ
คนเลวใส่บ่ได้เสือคนดี เว้าถือ เว้าถือแล้วบ่ได้แม่นว่าว่าเฮาเลวได้เฮาก็บ่ยอมรับได้คันว่าว่าเฮาเลวน่ะ
เออ ตบคืนเลยเนาะ
พี่น้องกำลังงานจัดแจงข้าวปุ้นเนาะตอนนี้เนาะ กำลังสิหับแขกพี่น้องเอ้ย อันพระยังสวดอยู่เทิงเนาะกำลังใส่บาตรแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ เลย จัดแจงไว้ก่อนเพื่อเพิ่นสวดแล้วเฮาก็จังสิได้ย่อแขกย่อคนย่อพระเนาะพี่น้อง
แม่อีกิ๊กป้ามึงใหม่หรือเปล่า
ทางนั้นเด้
จะว่าจับ นะผมมีพี่น้องเอาตะหนามันเมื่อแต่มันเขาเห็นข้าวค่ะ ซื้อป้องมาเลยปลา ตะหนามัน
ขา
ป้องแต่เสิร์ฟเด้อ เจ๊กับเย็นจังหน่อย
กะเจ้ก็มาเจ้มือนี่ก็เลี้ยวแล้วก็ห่อเลย ทั้งกินทั้งห่อ ทั้งกินทั้งห่อมานำกันเลยนะ
บาย
อาหารการกินเฮาก็บ่หลายอย่างดอกพี่น้องเอ้ย
สมกับแขกคนคนกับ
แม่น แขกคนก็บ่หลายห้องเฮาก็บอกบ่หลายเนาะมีแต่ในบ้านแล้วก็ บ้านข้างบ้านกับ คือละบ่าวนี่แหละแล้วก็ บ่ได้หลายคนนะบ่ฮอดฮอดสิบคนซ้ำ
โควิดพี่น้องโควิด
แม่นโควิดพี่น้องเอ้ยโต๊ะตั้งก็บ่ได้สั่งดอกพี่น้องเพราะว่า คนน้อยเนาะเฮาก็บอกมาหน่อย เฮาก็เลยบ่ได้สั่งโต๊ะตั้ง ก็เลยต้องปูสาดนั่งไว้นั่นแหละพี่น้อง ปูสาดนั่งเอา พอน้องกิ๊กกระทอดปลาตอนนี้
เปลี่ยนกันข่าวเปลี่ยนกันออก
<laughs> เปลี่ยนกันค่ะเปลี่ยนกันออกกับเมียเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> โว้ยกำลังว่าสิหันกล้องไปเมื่อกี้นี่
งานวานนะพี่น้อง
งัดหวานแล้วว่าเป็นจังไดหวานน่ะ
ไปดิ
พอผ่านนี่บ่ อืม แล้วบ่าวกินยังอันนี้ เออกินข้าวต้มตัด
ข้าวต้มหัวงอก
ข้าวต้มงอก
บ่ปลาถั่วก็มาใส่มาเนี่ย มันจังใหม่น่ะ
สงสัยเขาขัวบ่
เอาขัวก่อน
เออ
ขับรถใหม่
ขัวก่อน ขัวซุกเขาบ่ได้เฮ็ดแบบมันสดๆดิบๆเลย
มันคือไหนมันใหม่ อืมใหม่บ่มาใส่
ไหมบ่ซั่น
โอ้ยนางร้อยกว่าห้าสิบฟองนะคะเอาอีกเรื่อย
อืม เป็นจังไดแซ่บอยู่
ส่งน้าที่หิวข้าวนำ
ปีละเทื่อได้นี่นะ
แซ่บไปทุกอย่าง
แซ่บไปทุกอย่าง
หิวข่าวเจ็ดโมง
อืม
หิวเหรอกูหิวมันเพื่อนกูปวด
กูกินแต่หกโมงไปถึงอย่าว่าไล่เจ็ด
<laughs>
อืมตื่นมากูกินโลด
โมง
หิวมาแต่เฮือนเลย ปลาโธ่
อ๋อ
สังเกตเนาะสังเกตแต่ละคนน่ะสมบูรณ์สมบูรณ์
ไอ้คือสู้นะเวลาอยู่
<laughs> มีไผแน่เพิ่งบอก
เวลาอยู่มีงานอยู่เพื่อนกูนะ
ว่า ออกงานออกงานบ่อยวะเต อืม บ่ค่อยได้ยินปานใดว่าซะ
เขาว่าบอกแทงจะด
<laughs> ผู้ใดถามนะเดี๋ยวนี้ โอ้น้องอึ่ง มีพันกีบติดกระเป๋าอยู่บ่
นี่ไอเอาใหายมาเศร้า
เออ
ไอเอาใหายพันกีบ
ให้พันกีบ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แกงไก่ไม่มี
แกงไก่ เออจัดผ้าขาวจังได้แกงไก่บ่มี
ำโอ้ยของว่ามันเต็มเลยบ่จ่าย
ขาดของแซ่บของนัวไปบ่ได้เด้อพี่น้อง นี่สีมือน้องนัดเฮ็ดเองได้นี่พี่น้องเอ้ย
น้องหนักก็คือเอาอันหัวสิงไข่ใส่ลาย
กระเป๋าเงิน
บ่เอาออก
อืม
พี่น้อง ขึ้นมาบัดทางนี้บัดกินแหละพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
อันนี้กินข้าวกินน้ำกันพี่น้อง
กินเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
มาหาเทื่อก็นั่งอยู่หมองเก่า
<laughs> อาราบาวคือบ่กิน
สัตว์ข้าวปุ้น
สัตว์ขับปุ่นไป บกบกจังหน่อยจังกินก็ได้
ถ้วยบักใหญ่
ป้าเถอะ
จ้างมาดับ
พี่น้องเอ้ย ถ้วยบักใหญ่เลย
อะไร บ่ห่อก็สิห่อเองนะกับ
ระบาวกินไปเรียบร้อยเลย
เอาแต่ตอนเอาแต่
อืมเบิดถ้วยบักใหญ่
<laughs>
เฮาบ่กินเบาเฮา
พี่น้อง
ของกินก็มีหลายอย่างพี่น้อง
ของกินก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้องอันนี้
หกอย่างเจ็ดอย่าง
คนนั้นเพื่อนบ่ห่อให้ก็บ่กล้าห่อให้เราเห็นว่าสุกโลกสุด
อืม
อีอินมันเท่าแล้วนะ
อันนี้แม่ตาเป็นจังไดแม่ตา
ยินมาเช้าแล้ว
น้ำข้าวปุ้น
อินมันเท่าแล้วมันว่า
แซ่บ
บ่เอามันว่าเดี๋ยวนี้ยาแล้วมันว่า
แซ่บบ่ บ่แซ่บมันก็นั่งข้างๆแล้วเพิ่นสิบ่งัดลงตารางแล้วนะ
ผัวมันว่าให้ปล่อยว่าง
บ่แซ่บอีหลี
ผัวมันน่ะให้ปล่อยว่างมันว่า
แซ่บอีหลีพี่น้อง
<laughs>
ฝีมือเจ๊
บ่เอามันว่าคันจะไปเล่นก็คือไปเล่นโลด
อัน สีมือลง
ตะกี้น่ะเอามันว่ามันยาแล้ว
เอี้ยง กินข้าวแล้วเอี้ยง
ผัวมันก็จะคิดอย่างนั้นน่ะเหรอ
พี่น้อง
คันนั้นไปเล่นไพ่ก็ไปเล่นไพ่
คลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงบ่สุขสุขคนพี่น้องสบายดี
ตะกี้น่ะมันเอามันน่ะ